หลังจากที่ผมดูงานแถลงข่าวเกม Gundam Evolution นะครับ ผมก็เลยเกิดจินตนาการอย่างหนึ่งขึ้นมาได้นะ ถ้าเกิดเกมนี้เนี่ยมีเจ้า Gundam Maxter นะ เจ้า Maxter เนี่ยเวลาถ้าไม่ตายแล้วมันถอดเกราะออกมาแล้วต่อยเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง TimePlay Gatling กับผมคุณอานนท์เอาเข้าจริงนะครับ มันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะฮะกับจะเรียกว่าเป็นงานแถลงข่าวก็ได้นะครับ เป็นงานเปิดตัวของเกม Gundam Evolution มันก็ผ่านมานานแล้วล่ะ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ น่าจะได้เคยเห็นและเคยดูผ่านตามมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งในงานแถลงข่าวนี้นะครับ ก็จะมีการเล่นเกมนี้แบบสดๆให้ดูกันด้วยในส่วนของตัวเกมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีการปล่อย character ต่างๆออกมาด้วยนะฮะ อันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะ ตอนแรกโดมเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นโดมจากUC นะครับ แต่จริงๆมันเป็นโดมทรูเปอร์นะ รู้สึกจะเป็นโดมทรูเปอร์นะ จากจักรวาลของ Seed นะฮะ ที่โผล่มาในภาค Seed Destiny นะ ก็โอเคนะ ไอโดมตัวนี้มันโหดนะ โหดโหดโหดชิบหายเลยแหละฮะ แล้วก็จะมีการให้ดูตัวละครอื่นๆด้วยนะครับ รู้สึกว่าตัวที่น่าสนใจจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าบาบาทอสนะครับ เอาจริงๆเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันมากนะครับ จนกระทั่งผมมาดู gameplay จริงในการถ่ายทอดสดอันนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่าบาบาทอสเนี่ยเป็นตัวที่มันเก่งและมันโกงมากๆเลยนะครับ คือตีแรงนะฮะ พอประชิดตัวได้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวไหนที่เจอบาบาทอสประชิดตัวนะครับ เละฮะ มีทั้ง skill ทุบนะฮะ แล้วก็มีการโจมตีที่ค่อนข้างหนักนะครับ รู้สึกว่าจะมี skill ที่เกี่ยวกับปาหอกด้วย เอาเป็นว่าบาบาทอสเนี่ยเป็นตัวที่ผมเห็นแล้วถ้าเกิดว่าโดนประชิดตัวเนี่ย ถือว่าตายเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ ก็จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นท่าไม้ตายของเจ้ากันแทงนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการถอดคอ fighter ถอดคอ fighter มาชนน่ะ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นน่ะนะ แล้วแบบโอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> คือแบบเฮ้ยมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันเก่งจังเลยอ่ะ เก่งกว่ากันดั้มอีกอ่ะ gameplay นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ก็ถ้าหลายคนจะบอกว่ามันคือ Overwatch Gundam นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็คงจะประมาณนั้นนะ แต่ว่าลองเล่นดูก็ไม่เสียหายนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นเกมฟรีนะครับ ยังไงก็ลองเปิดใจดูก่อน ถ้า work ก็เล่นต่อ ถ้าไม่ work ก็เลิกเล่นแค่นั้นเองครับ ในด้านของการเล่นจริงๆนะครับ จริงๆเนี่ยในหน้า UI เนี่ย เราก็จะเห็นตัวละครนะครับ เป็น HP นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปของตัวละครที่เราเลือกมา จะมีหลอดท่าไม้ตายนะครับ ถ้าเก็บครบเนี่ยก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ หลอดอาวุธหลัก ตรงนี้เนี่ยมันก็คืออาวุธของ player นะฮะ เป็นการโจมตีธรรมดา จะเป็น Infinity ซะทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะมี skill ต่างๆอีก 3 skill ซึ่ง skill ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น skill ที่มีการ cooldown นะฮะ พอเราใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ cooldown แล้วเวลาเราโจมตีศัตรูโดนเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นการโจมตีศัตรูโดนนะครับ ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะ ตัวหลอดพลังเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมา นอกจากนี้นะฮะ ในส่วนของแสงนะครับที่ผมติไปนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยในฉาก gameplay เขาก็มีให้เราดูนะครับ ต่อให้มันจะมีตัว outline รอบตัว player แล้วเนี่ย มันก็ยังมืดอยู่ดีนะสำหรับผมนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบทำให้แบบตัวเส้น outline เนี่ยมันเด่นขนาดนั้นนะฮะ ก็ถือว่าทำดี ผมว่ามันทำถูกแล้วแหละอย่างนั้นนะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ยังมองยากอยู่ดีนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีโหมด น่าจะเป็นโหมดฝึกสอนตามรูปเลย มองง่ายไง ผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ โดยรวมแล้วนะฮะ ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันก็โอเค ถ้าเปิดแล้วเจอกัน ส <laughs> รุปเลยแล้วกันนะครับ ในงานแถลงข่าวเนี่ย มันก็จะให้เราดูในส่วนของ gameplay นะครับ แล้วก็โหมดการเล่นพื้นฐานทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของ gameplay ของ character ต่างๆ มีการนำเสนอ character ต่างๆ ที่ผู้เล่นจะสามารถเลือกเล่นได้ อาจจะเกมเปิดจริงอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็จะเป็นภาพใน gameplay นะครับ gameplay จริงๆ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะครับมันน่าเล่นกว่าตัวอย่าง เพราะตัวอย่างผมรู้สึกว่าเขาตัดแบบ มันก็ hype นะ แต่ว่า ในมุมของที่มองแค่ gameplay เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ฉาบฉวยรวดเร็วไปนิดนึงนะครับ มอง detail ไม่ค่อยออก แต่ไอตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำให้ผมเนี่ยอยากจะเล่นมันมากขึ้นกว่าเดิมอีก สำหรับเกมนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นการเล่นฟรีนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเกมที่เปิดให้บริการเล่นฟรีเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างอื่น ตามมาอย่างที่หลายคนกังวลหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เกมเปิดไปแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเกมเปิดก็อย่าลืมชวนผมไปเล่นก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเรียกว่าเป็น episode 2ก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวกับเกม Gundam Evolution ในวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ คนจะได้เห็นคลิปผมเยอะๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ